ไหนไหนไหนอ๋อ อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ กระบอกกินเบ็ดอีกแล้วครับท่าน กระบอกเหลือง ปลาตัวใหญ่นะแม่นะ โอ้โห คนไรฉมัง
สามเริ่มเลย
ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
สาม
สามละ เอา
<laughs> ก็แม่ก็บอกเมื่อกี้มันได้
ปลา สามละ ไหน โอ้โห ปลาเนาะ ดูเบ็ดนี่ครับเบ็ด hand line ครับใช้ hand line เพราะว่าพื้นที่เราจำกัด นะครับ วันนี้ใช้เบ็ดโต วันนี้ใช้เบ็ดเบอร์เจ็ดครับเมื่อวานใช้หกวันนี้ใช้เจ็ด นะครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็น เนื้อปลาครับ นี่ เนื้อปลาทรายแดง เกลือกินเกลือนี่แหละครับปลากินเนื้อปลา ไปครับ น้ำกำลังขึ้น มุมถ่ายไม่มีครับนะช่วงถ่ายไม่มี มุมไม่ได้ฮะ เฮ้ย เข้าไปไม่ได้ครับพื้นที่นั่งได้คนเดียว เดี๋ยวนะ
อืม
กินเหยื่อหมดไม่ทันมันเอาใหม่เอาใหม่ บรรยากาศบ้านริมน้ำเราครับ ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะแล้วครับ อืม นะครับ ฝั่งนู้นเงียบนะครับอืม ไม่มีใครมาตกปลานะครับไม่มีใครมาเข้าพัก นะครับบรรยากาศทะเลวันนี้ครับ ไปดูปลากันต่อครับนี่บนระเบียงบ้านเราแต่วันนี้มันอยู่เข้าไปข้างในนู่นครับเฮ้ยโดนอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อน ว้าว ว้าวมีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ อือหือ อ่ะ ปลดเลยปลดเลยปลดเลย นี่ครับไม่เคยเห็นก็ต้องเห็นครับปลากระบอกกินเบ็ดนี่ใครบอกว่าปลากระบอกไม่กินเบ็ดกินนะครับใช้เกลือกินเกลือ อืม กดเรียบร้อยเหยื่อปลาไป ไปกันต่อ ตรงใต้ระเบียงบ้านเราครับ มุมถ่ายไม่มี ต้องขอโทษขออภัยนะครับมุมถ่ายมันไม่มีเข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอปลาขึ้นมานะจะถ่ายเห็น กระตุกแฮนด์ไลน์ครับ ขวดอยู่นี่ครับ วิถีชีวิตบ้านริมน้ำ โอ้โหมาอีกแล้วแม่ เก่งอ่ะ อ่าทีเดียว ป้าแต่ละตัวโอ้ ขวดน้ำเนาะ ป้าตัวดิ ป้าตัวขวดน้ำเนาะ อือหือ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้ว อือหือ <laughs> แป๊บเดียวเองอ่ะ ได้แล้วปลาหืม เฮ้ยกินเป็นว่าปลากระบอกอ่ะ หืมข้านอน โดนโดนอีกแล้วอุ้ย
ตกล่องตกล่อง
ตกรูนะ อืมว้า <laughs> โอ้แน่นอนเลยจริงมุมถ่ายไม่มีครับฝั่งถ่ายฝั่งนี้ก็ไม่ได้เนาะ รอปลาอยู่ตรงนี้แหละครับเนาะ รอครับ อือหือ ไม่ทันได้ตายนะครับไล่กันเลย น่าจะฝูงใหญ่มั้งนะแม่นะ
อืมถุงใหญ่นะนอน
อืม ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะอ้าว ปลากระบอกกินเบ็ดอ้าว ใครบอกว่าตกปลากระบอก อ่าไม่ได้นะมาดูกันครับ ตกได้นะครับมันกินเหยื่อ เหยื่อปลานะครับ ครับเป็น เนื้อปลาครับปลาแสดงครับ เนื้อปลาแสดง โดนโดนโดนโอ้ยยกขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้ยตัว
โอ้ยิ่งตัวนี้ยิ่งใหญ่อ่ะ โอ้โห
เดี๋ยวก็ไปนู่นอยู่แล้วมาตักต่อ
ฮะ อืม
ได้ทีนี้ก็คงไปอยู่ตรงนู้น แล้วก็มาตักต่อ
โอ้ตัวใหญ่ โอ้ย ไล่กันเลยอ่ะ สามตัวโลมั้งน่ะเอาเคียวเคียวเคียว <laughs> มุมถ่ายแค่นี้ โดนไหม ต้องใช้ความอดทนครับ เดี๋ยวนะ มุมถ่ายไม่ได้โดนอีกแล้วแม่ โอ้โห โอ้ยตกเป็นว่าเล่นเลยตกเหมือนของเล่นเลยอ่ะ โอ้ย แน่นอนจริงๆมาครับ ใครไม่เชื่อก็ต้องลองครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับอืม ไปแล้ว นี่ครับน้ำขึ้นเต็มฝั่งนะครับมุมถ่ายตรงนี้ นะครับ เข้าไปไม่ได้ครับมุมถ่ายไม่พอนะครับ แฮนไลน์ แฮนไลน์อยู่นี่ครับ เลื้อยไปนู่นเมื่อวานเอา ไม้ไผ่มันเกะกะครับวันนี้เล่นแฮนไลน์ ล้วนๆเลย ไม่เอานะอย่าไปกินเหยื่อนะอย่าไปกินเหยื่อนะ
ตลาดนะแม่ไม่ได้เอา
โดนไหมโดนไหมอยู่ไหม ครับบรรยากาศ อยู่ปะ มุมถ่ายไม่พอครับจะเข้าไปถ่ายเดี๋ยวไปโดนอ่าลูกหลง นะครับเพราะว่าต้องใช้แฮนด์ไลน์ครับใช้แรงเหวี่ยงเข้าใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวเผื่อจังหวะช่วงไม่รู้จักจังหวะกันเดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวปากแตกครับ นะดูครับ ความพยายามสูงครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับนะวิถีชีวิตคนริมน้ำก็จะประมาณนี้แหละครับ อะไรที่มัน เขาเรียกว่ามันฉวยโอกาสครับแบบฉวยโอกาสจังหวะปลาเข้าเราก็ต้องรีบตกนะครับ ถ้าเราตั้งใจมาจริงๆยกขึ้นมาแล้วครับเห็นๆเลย นะครับตามต่อเลยครับโอ้โห อยากให้เห็นกันจะๆครับ อืม อย่างนี้เลย ดูกติกันครับอือโอ้โห ออกมาทำไมเนี่ย
ทำไม ดู
นะครับ ต้องใช้ความพยายามสูงครับพื้นที่แค่นี้เอง นะครับ บรรยากาศว่ายริมน้ำของเราครับ รอบๆ นี่ครับ อยู่กันแบบบ้านๆครับ เรือยังไม่เข้าครับถ้าเรือเข้าเนี่ยคนจะเยอะมากนะครับตอนนี้ลูกน้องยัง ไม่เข้ามานะครับก็จะประมาณนี้ ครับรถเข็นจอดเต็มเดี๋ยวเรืออวนเข้านะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็ จะเยอะครับเรือปู นะครับ ช่วงที่รอปูก็นี่แหละครับตกปลาคอย นะครับหากับข้าวสบายๆฉวยโอกาส ช่วงที่ปลาเข้าเนี่ยแหละครับ ต้องให้ไวครับ ผู้ช่วยเข้าไปทำอะไรผู้ช่วยฮะ ไปช่วยหรือไปกวนอะไรเขานะฮะ ไปช่วยไหม ไปกวนนะดิ โดนไหมโดนไหมโดนไหม โอ้โหดูปลาครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับ ต่อเนื่องครับต่อเนื่องนะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โห มีตัวใหญ่ๆครับ ไล่กันขึ้นมาเลย ไม่เอากินไม่ได้หรอกเราว่า บางคนก็จะเรียกไอ้หูดำ นะครับ คนก็เรียกไอ้หูดำนะครับที่นี่เรียกว่าปลากระบอกนะครับหางเหลืองแต่หูมันดำนะครับแต่หูมันดำอ่าบางที่บางพื้นที่ก็จะเรียกปลาหูดำนี่ครับ หูจะดำนะครับบางคนก็จะเรียกว่าฉลาม ฉลามแบบไหนไม่ทราบนะครับ แล้วแต่จะเรียกเป็นบางที่ นะครับดู ข้างล่างครับตัวใหญ่ๆ นี่ตัวใหญ่ๆ อืม โอ้โห ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดูครับ อือหือ ตัวใหญ่ๆ ขอบคุณครับยังไง เดี๋ยวรอฝูงมันเข้ามาฉวยโอกาส <laughs> นี่ครับ เหมียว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  ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนปลาที่ได้แล้วก็จะเอาไปทำเป็นเมนูอาหาร นะครับใส่ตู้ไว้นะครับทำ ความสะอาดแล้วก็ทอดเกล็ดใส่ตู้ไว้อยากทำเมนูอะไรแล้วก็เอามาทำกิน มันก็เป็นวิถีชีวิตของ คนริมน้ำนะครับก็มันไม่ใช่ว่าจะมี ทุกวันนะครับมันแล้วแต่โอกาสและเวลาช่วงที่ปลาเข้านะครับถ้าเราเห็นเราก็ตกนะครับไม่ใช่ว่าใครมาก็ตกใครมาจะตกได้มันไม่ใช่ได้ทุกวันนะครับเป็นบางโอกาสและเวลาและช่วงเวลา นะครับ ครับผม ไว้เจอกันมา อ่าช่วงเราจะเอาไปทำเมนูกับข้าวนะครับ นะครับ รอติดตามชมครับ